สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่ารัฐบาลของฮังการีภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานนั้นเนี่ยได้มีคำสั่งระบุว่าฮังการีคงมีส่วนร่วมในการให้การสนับสนุนทางการเงินแก่ยูเครนโดยทางรัฐบาลนั้นได้ตัดสินใจจัดสรรงบประมาณ 187 ล้านยูโรหรือว่าประมาณ 7,000 ล้านบาทเพื่อเข้าสนับสนุนในโครงการช่วยเหลือทางการเงินของสหภาพยุโรป ที่วางแผนไว้สำหรับการให้เงินกู้แก่ยูเครนซึ่งสหภาพยุโรปได้วางแผนจะมอบให้กับยูเครนนั้น 18,000 ล้านยูโรหรือว่าประมาณ 6.6 แสนล้านบาททางสำนักข่าวบลูมเบิร์กของสหรัฐก็รายงานนะครับว่าเงินจำนวนนี้เป็นจำนวนเดียวกันกับที่ฮังการีเคยปฏิเสธที่จะให้มาก่อนหน้านี้แล้วเนื่องจากเห็นว่าเป็นจำนวนที่มากจนเกินไป ด้านผู้อำนวยการฝ่ายการเมืองของสำนักนายกรัฐมนตรีฮังการีก็บอกนะครับว่าเงินเหล่านี้จะถูกจัดสรรจากงบประมาณแผ่นดินที่ไม่ได้อยู่ในกรอบของแผนของสหภาพยุโรปเป็นการช่วยเหลือของฮังการีที่ไม่ผ่านโครงการทั่วไปก่อนหน้านี้ฮังการีก็สนับสนุนยูเครนแต่ไม่ได้ต้องการให้ถึงขั้นว่าผลประโยชน์ของยูเครนอยู่เหนือผลประโยชน์ของประเทศตนเองและความช่วยเหลือทางด้านการเงินกับยูเครนก็ควรแบ่งอย่างยุติธรรมและเป็นสัดส่วนระหว่างประเทศสมาชิกของสหภาพยุโรปด้วยกันเองทั้งนี้สหภาพยุโรปประกาศแผนจัดหาเงิน 18,000 ล้านยูโรให้แก่ยูเครนในปี 2566 กองทุนนี้จะนำไปสนับสนุนการบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานและระบบการรักษาพยาบาลรวมถึงกองทุนเพื่อการเงินและก็เงินเดือนและเงินบำนาญกับข้าราชการด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมานั้นเนี่ยฮังการีเคยยืนยันนะครับว่าเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือยูเครนแต่ว่าการช่วยเหลือนั้นขอช่วยเหลือตรงไปที่ยูเครนไม่ผ่านทางด้านสหภาพยุโรปแต่วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ฮังการีนั้นยอมที่จะจัดสรรเงินช่วยเหลือยูเครนเนี่ยผ่านทางสหภาพยุโรปนะครับซึ่งสหภาพยุโรปนั้นก็จะปล่อยเงินกู้ให้กับยูเครน 18,000 ล้านยูโรแน่นอนครับว่าเงินก้อนนี้จะต้องมีการติดตามการใช้จ่ายนะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นเงินกู้เนี่ยครับหากว่าการใช้จ่ายนั้นไม่โปร่งใสทางสหภาพยุโรปนั้นก็อาจจะสามารถระงับการที่จะให้การช่วยเหลือยูเครนในอนาคตนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ กับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในยูเครนเวลานี้ต้องบอกว่าประชาชนคนยูเครนนั้นอยู่กันอย่างยากลำบากนะครับเหตุเนื่องจากว่าอากาศหนาวนั้นมาเยือนอุณหภูมิเริ่มที่จะติดลบแต่ว่าคนยูเครนนั้นเวลานี้ไม่มีไฟฟ้าใช้บางพื้นที่นั้นขาดแม้แต่น้ำประปาน้ำสะอาดสำหรับดื่มกินนะครับก็เป็นวิบากที่เรียกว่ากำลังทำให้คน ยูเครนนั้นเผชิญอย่างหนักนะครับในสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องรอดูว่าผู้นำอย่างวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นจะตัดสินใจอย่างไรในการที่จะดำเนินการเจรจากับรัสเซียเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ให้มันดีขึ้นหรือไม่ครับ